ขอบคุณ เชิญนายสมหมายเพียสา รองผู้อำนวยการโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาแปดขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนนายเอกศักดิ์อาจหารผู้อำนวยการโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพคำอนุสรณ์ประธานในพิธี กระผมนายสมหมายเพียสาในนามของคณะกรรมการดำเนินงานการประชุมผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพคำอนุสรณ์ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนในวันนี้การจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ได้ทดลองปฏิบัติจริง ได้สัมผัสกับประสบการณ์ตรง ซึ่งในการจัดการศึกษา นักเรียน เป็นคนเก่งดีมีความสุขในการเรียนรู้ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและวางแผนร่วมกับทางโรงเรียน ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวเปิดงานการประชุมผู้ปกครองนักเรียนประจำภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกล่าวต้อนรับท่านผู้
มาเป็นประธานเปิดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนในวันนี้ และในโอกาสนี้กระผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน ที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพคำอนุสรณ์ โดยการส่งบุตรหลาน มารับการศึกษาอบรมณโรงเรียนแห่งนี้ ปัจจุบันนั้น ได้มีการจัดการศึกษาโดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ซึ่งการพัฒนานักเรียน ไอ้นี้กระผมขอขอบคุณ กราบขอบพระคุณท่านผู้ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ที่มาร่วม ประชุมในวันนี้นะครับวันนี้ก็ ห้าร้อยหกสิบแปด ณ วันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะท่านผอค่ะ ทดสอบทดสอบอยู่ห้องก็ สองค่ะสักครู่นะคะ
นะครับช่วงนี้ก็ฤดูเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็ฤดูฝนก็จะตกนะครับ ก็ ต้องขอบคุณนะครับที่ที่ท่านได้รับการศึกษาเป็นคนดีในสังคมนะครับ ได้จบออกไปก็จะได้เรียนต่อนะครับมีงานทำนะครับเป็นกำลัง
มาเรียนทุกอย่างนะโรงเรียนก็ให้โอกาสโดยไม่คัดชื่อออกทันทีนะคะก็จะเอา ลูกๆของท่านเนี่ยนะ ไปงานมาส่งงานทุกๆสัปดาห์นะคะเพื่อเพื่อเปิดโอกาสในวันหนึ่งนะ อาจจะคิดได้นะคะก็มีหลายคนนะ
ทองทองวันนี้ทราบข่าวว่าผู้ปกครองจะได้มารับตังค์เลยเนาะ <laughs> มีคนรู้จักอยู่บอกมา